สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาทานอาหารญี่ปุ่นสุดอร่อยบรรยากาศดีๆที่เหมือนญี่ปุ่นในจังหวัดจันทบุรีนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่า Oku Izakaya ครับดูบรรยากาศนี่ ร้านนี้เหมือนญี่ปุ่นมากเลยนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวเมืองจันทร์นี่ต้องขอแนะนำมาทานร้านนี้เลย มาแล้วก็จะนึกถึงบรรยากาศตอนที่เราไปทานอาหารที่ญี่ปุ่นเลย อันนี้มีมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะพ่อเอ๋พามากับแม่เจนนี่หลายครั้งแล้ว แล้ววันนี้เราก็มีโอกาสมากันอีกก็เลยพามาทานกันนะครับ มุมไหนของร้านนี้นะ ก็เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลย เรามาทานกันเนี่ย น่าจะสี่ครั้งห้าครั้งได้แล้วนะครับ บรรยากาศสุดยอดมากอร่อยมาก เดี๋ยวอีกสักพักจะพาเข้าไปดูอาหารภายใน การตกแต่งเขาค่อนข้าง จะได้บรรยากาศที่เหมือนอยู่ที่สถานีรถไฟญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารริมทางอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นเลย อันนี้เขาเขียนว่าเป็นโอคุ community ก็คือเป็นศูนย์รวมของคนชอบร้านโอคุนะครับ ร้านนี้มีบรรยากาศให้นั่งทั้งด้านนอกและด้านในร้านมีทั้ง outdoor และ indoor ครับ เป็นยังไงครับบรรยากาศ outdoor ของที่นี่ น่านั่งไหม พ่อเอ๋มาหลายครั้งเคยเคยนั่งครั้งหนึ่งครั้งแรกเพราะว่าคนเยอะมากคนเต็มมาก แต่วันนี้เรามาเร็ว คนยังน้อยอยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศภายนอกที่เรียกว่า outdoor เป็นบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในร้านกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของครัวของเขานะครับ ก็มีเป็นสไตล์อิซากายะคำว่าอิซากายะภาษาญี่ปุ่นหมายถึงร้านเหล้าญี่ปุ่นนะ เป็นร้านที่คนทำงานจะมานั่งดื่มนั่ง drink กันก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ เราเคยไปญี่ปุ่นครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ไปนั่งร้านสไตล์แบบนี้ครั้งหนึ่งเหมือนกัน ภายในร้านของ Oku Izakaya จะเป็นร้านแบบ ติดแอร์นะนั่งสบาย แล้วก็จะมีในส่วนของที่นั่งส่วนตัว ซึ่งแม่เจนนี่และน้องพอชอบมานั่งร้านสไตล์ตรงนี้มากๆเลย อาหารมาเสิร์ฟถึงกันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ เราสั่งอะไรกันไปบ้างนะครับ เมนูแรกสำหรับวันนี้คือมันปูย่างนะครับ มาเผามาแบบปูไฟลุกๆเลยนี่ เห็นไหมเดือดปุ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 ดเลยครับ เมนูถัดไปก็คือเป็นชาบูญี่ปุ่นนะ มากับหม้อสวยๆเลยนะครับ เมนูสุดท้ายคือปลาดิบ ปลาดิบที่นี่ชิ้นหนาและสวยมากๆ เห็นแล้วดูน่าทานสุดๆเลย เมนูที่เราจะกินก่อนนะครับก็คือกุ้งดิบ ซาชิมิเอบินะครับ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า ดูกุ้งตัวใหญ่ๆน่าทานมาก เอาวาซาบินะครับ มาป้ายในตัวกุ้งหน่อยหนึ่ง แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม อืม วาซาบิตีดีเหลือเกินครับ เยี่ยมเลย ตัวหนึ่งนะครับ นี่คือเป็นปลาซาบะ แบบไม่กินกับวาซาบิแล้วกัน เนื้อปลาซาบะจะเหมือนเค็มๆเหมือนเนื้อปลาทูอยู่แล้วอ่ะเยี่ยมยอดอันนี้เป็นอีกเมนูที่ที่ไม่ค่อยเจอที่ไหนนะมันคือมันม่วงทอดนะครับเหมือนเฟรนช์ฟรายโอ้ยร้อนตัวมันม่วงทอด อร่อยอ่ะ มีความหวานนะครับแล้วมีความกรอบนอกนุ่มในมากอร่อยจริงๆเนี่ยเราจะกินมันปูนะครับ
Then I've seen this game like
รสชาติดีมากเค็มๆหน่อยนึง รสชาติอร่อยสุดๆเลยครับสำหรับมันปูย่างเนี่ยชอบ นี่เราก็
this guy.
จะกินชาบูนะครับ รสชาติน้ำซุปที่นี่สุดยอดมากวันนี้แม่เจนนี่นึกครึ้มอะไรขึ้นมาสั่งหอยนางรมมาครับชิ้นใหญ่มากพอเห็นแล้วตกใจ นี่ครับหอยนางรมที่แม่เจนนี่สั่งมา มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ชิ้นใหญ่มากสี่ตัวนะครับ โหน่าจะเป็นหอยนางรมสุราษฎร์แน่เลยน่าทานสุดๆเลยครับเดี๋ยวหอยนางรมเดี๋ยวค่อยมากินกัน เรามา ทานตัวชาบูก่อน ชาบูมีมีเห็ดหอมครับ
วิ่งบินเสียงวิ่งบิน
มาร้านนี้เลยบอกเลยว่าของที่อร่อยมากก็คือตัวชาบูเนี่ยพ่อมาทีไรต้องสั่งทุกทีเพราะว่าน้ำซุปมันอร่อยมากครับ
ใช่แล้วแหละคนไป
เนื้อนะครับเดี๋ยวพ่อจิ้มก่อนจิ้มซอสก่อน อืมเพราะของที่นี่ก็อร่อยพ่อจะกินหอยนางรมนะครับ เห็นแม่เจนี่กินเมื่อกี้แล้วโอ้โหตัวใหญ่มากๆ สงสัยต้องเอามาทั้งถ้วยละ อืมแกะลำบากมากเอามาแกะเองที่จานตัวเองเลยครับ ดูครับใหญ่ๆมากๆเลย
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะจำไม่ได้ว่า
อืมไม่ได้กินหอยนางรมมานานมากตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยกินแล้วมันปลื้ดเข้าไปในคอแล้วสุดยอดอร่อยสุดๆเลยครับยังเหลือตัวหนึ่งเก็บไว้กินตอนหลังนี่เป็นปลาดิบชิ้นสุดท้ายนะครับ เนื้อแดงใช่ไม่รู้เป็นปลาอะไรเหมือนกันที่ต้องทำก็คือ ป้ายด้วยวาซาบิลงไป เมื่อก่อนอ่ะเราทานไม่เป็นวาซาบิเราไปผสมกับซอสหมดเลยแล้วค่อยจิ้มตอนหลังดูรายการญี่ปุ่นเขาบอกว่าวาซาบิเนี่ยให้มาทากับเนื้อปลานะครับเราค่อยเอาเนื้อปลาเนี่ยไปจิ้มกับซอสแล้วค่อยทานเข้าไปมันถึงจะถูกต้อง นี่ ปลาดิบ อืมอร่อยนะเนี่ยปลาดิบสดมันก็อะไรมันก็อร่อยเนาะ จะให้ดูเมนูฮิตอลังการของร้านนี้เลยคือข้าวหน้า hamburge ครับ ใครมาร้านนี้ต้องชิมเลยต้องมาได้ลองทานกัน เขาจะมีข้าวสวยและร้อนแล้วก็เนื้อ hamburge ที่เพิ่งย่างมาพร้อมด้วย top ด้วยไข่แดงดองนะครับอืม ใครมาร้านนี้ห้ามพลาดในการสั่งข้าวหน้า hamburge โดยเด็ดขาด เนื้ออร่อยมากครับ เขาปรุงรสมาได้เยี่ยมและอร่อยมากๆอืมเนื้อ hamburge นี่สุดยอดหอม แล้วก็มีกลิ่นของถ่านกินเข้าไปแล้วแบบจุดๆ เป็นเมนูที่ใครมาร้านนี้ต้องสั่งนะครับ อ่า มาชมบรรยากาศร้านอีกทีก่อนกลับนะครับ เป็นไงบ้างครับ ร้านอาหารร้านนี้ เราทานกันจนอิ่มแปร่เลย ทานเสร็จแล้วนะครับ ทุกอย่างหมดวันนี้ที่ประทับใจมากๆก็คือหอยนางรมสดครับ เป็นเมนูใหม่ของที่นี่ทานแล้ว fresh fresh สดๆนะครับร้านอาหารญี่ปุ่นที่ร้าน Oku Izakaya ร้านนี้เป็นร้านที่ อร่อยในดวงใจเลย อย่าลืมกด subscribe ช่อง PapaGoRound นะครับ ใครชอบการไปกินของคุณพ่อเอกก็ช่วยติดตามด้วยแล้ว ยังไงจะพาไปกินร้านอาหารอร่อยอร่อยอีกวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ